ไปไหนกันครับ
ไป ไป
ไปไหน
เลือกตั้งที่วัดป่าเลไล
เหรอหน่วยเลือกตั้งวัดป่าเลไลเหรอหน่วยเลือกตั้งโรงเรียนวัดป่าเลไล อืม วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบธันวาคม
สองพันห้าร้อยหก
หกสิบสามเหรอ
เวลาสิบโมงสามสิบหกนะครับ
เหรอ
เวลาเขาจะมีเวลาถึงแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
อ๋อแปดโมงเช้านะเขาเขาเลือกอะไรเขาเลือกอะไร
เลือกตั้ง
เลือกตั้งอะไร
สจ
เลือกตั้งสมาชิกอบจสมาชิกองค์การปกครองส่วนจังหวัดกับนายกอบจได้บัตรสองใบเนาะ
นี่ผมยาวแล้วจะ เดี๋ยวมาตัด
เลือกนายกใบหนึ่งเลือกสมาชิกใบหนึ่ง
เดี๋ยวนี่มาตัดผม
อ่ะไป สังเกตการเลือกตั้งเนาะธีร์เกรทมาเลือกตั้งได้เปล่า
ทำไมสิ
ธีร์เกรทธีร์เกรทมาเลือกตั้งได้เปล่า
ไม่มาดู
มาดูเฉยๆธีร์เกรทจะเลือกตั้งได้เมื่อไหร่
สิบ
อายุสิบแปดปีใช่ไหมอ่านี่มาดูบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหกแปดห้าค่ะ
ทำไมมองไม่เห็นกัน
ไปเลือกตั้งมาแล้วเป็นไง ไปเลือกตั้งมาแล้วเป็นไง
ไม่เห็นเลย
เห็นเลยเหรอโอ้เข้าไปในหน่วยเลือกตั้งเขาบอกบอกว่าออกไปข้างนอกข้างนอกครับยังไม่มีสิทธิ์ครับใช่ไหมเออ